สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีไอเดียการไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่หนอนต่างๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ โดยแค่ทำแบบนี้นะครับ แค่ขวดเดียวนะครับนำมาห้อยไว้ที่ต้นไม้ของเรานะครับ นี่นะครับ ผมนำมาห้อยแล้วนะครับ ใบมะเขือของเรานะครับ ก็จะไม่มีเพลี้ยนะครับ แล้วก็ไม่มีมดแมลงมาไต่ตอมเลยนะครับ พอเขาได้กลิ่นของ ลูกเหม็นนะครับ ที่เรานำมาห้อยไว้นะครับ มาครับผมมีวิธีการทำง่ายๆ ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆเลยครับ ให้เตรียมขวดน้ำนะครับ ขนาดพอเหมาะนะครับ ประมาณขนาดนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ขวดใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นลูกเหม็นนะครับ เราก็จะมาทำขวดกันก่อน นี่นะครับ ขวดจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเจาะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับทำแบบนี้ให้กลิ่นลูกเหม็นนะครับระเหยออกตรงนี้แล้วตรงนี้ถ้าฝนตกนะครับ ยังช่วยกันฝนได้ด้วยนะครับ เป็นหลังคากันฝนนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำสักสี่จุดก็พอแล้วครับ แล้วนำลูกเหม็นมาใส่ครับ ขวดหนึ่งใส่สักสามลูกนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ทำการมัดเชือก นี่นะครับ ผมก็จะมัดอยู่ในลักษณะนี้จะไม่เจาะฝานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำฝนนะครับ จะเข้าตรงรูเจาะฝาด้านบนนะครับ นี่เอาไปนำห้อยแบบนี้เลย เดี๋ยวทำอีกขวดหนึ่งก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ได้สองขวดแล้วเราก็ไปห้อยตาม ต้นไม้พืชผักของเราได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็นำมาห้อยไว้ใต้ต้นมะเขือนะครับ เพื่อ ไล่มดนะครับ ไล่เพลี้ย แล้วก็แมลงต่างๆนะครับ ที่ ให้ไว้แบบนี้เลยครับ หรือว่าต้นมะนาวนะครับ ก็สามารถแขวนไว้ ไล่หนอนนะครับ แล้วก็แมลงต่างๆได้นะครับ เราทำไว้แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ได้นานเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องหาน้ำยาต่างๆ มาฉีดไล่มดไล่แมลงเลยนะครับ เราทำไว้แบบนี้นะครับ ก็กลิ่นของเขาก็จะอยู่จนกว่าลูกเหม็นนะครับ จะหมดไปนะครับ ก็นานนะครับ เป็นเดือนนะครับ กว่าจะหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อพวกปลูกพืชผักต่างๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ